สวิฟสีฟ้าสดใสจองวันนี้ผ่อนกันอีกทีปีหน้าค่ะ ใครที่อยากมีรถขับนะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนนะ คันนี้สามารถออกได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ และที่สำคัญใครที่โทรมาหาเนเน่ก่อนนะ วันนี้ให้สิทธิ์ไปเลยจองแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ให้ดูนะสีฟ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ไม่อยากได้รถสีเหมือนคนอื่นนะ เบื่อแล้วกับรถที่แบบสีซ้ำๆสีซากๆสีจำเจนะคะ คันนี้ได้เลยสีสดใสแน่นอน มาเดี๋ยวจะพาดูด้านในค่ะว่าคันนี้นะคะให้อะไรมาบ้างนะ ภายในน่าจับน่าจองไหมก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าพอเปิดประตูมานะคะ เจอกับเบาะหนังสวยๆแบบนี้นะ เบาะหนังสีดำเลยนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ลูกค้ารถเข้ามาก็คือเอามารีวิวให้เลยนะ พลาสติกด้านบนยังไม่ได้แกะนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะเนเน่บอกก่อน ถามว่าเดิมขนาดไหนก็ไอตัวนี้นี่เห็นไหมที่เจ้าของเดิมนำเข้ามาขายนะคะ ยังอยู่ยังไม่ได้แกะออกเลยนะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power และคันนี้นะ จะได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ขับง่ายขับสบาย นี่ เจ้าของเดิมนะคะ เป็นพี่ผู้หญิงเนาะเอารถเข้ามาขายบอกเลยว่า ตกแต่งพวงกุญแจได้น่ารักมากนะคะ กุญแจเป็นแบบ smart keyless ค่ะ มาคู่กับปุ่ม push start นะคะ และเดี๋ยวเนเน่นะคะ เปิดรอยอาร์คให้ดูนะคะ ที่ขอบประตูว่ารอยอาร์คคันนี้นะคะ สวยขนาดไหนเพื่อเป็นการรับประกันให้ลูกค้าเลยค่ะว่า ไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้นะคะ มา เดี๋ยวจะพาเดินออกไปดูลูกค้าจ๋าใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆเนาะ ได้ไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะตากล้องบอกว่ารอยอาร์คแน่นมากครับพี่เนเน่ครับ รอยอาร์คแน่นมากนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ รับประกันเลยว่าที่ร้านเรานะ ซื้อรถเข้ามาไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้นะคะ การโป๊ส่งโป๊สีเนี่ยแทบจะไม่มีเลยและที่คันนี้นะ แผ่นเพจด้านข้างยังสวยๆอยู่เลยนะคะ ขออภัยในคราบน้ำนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้บ้านเราบรรยากาศเย็นแล้วก็มีฝนตกด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้อรัญประเทศนะคะ อ่ะ คิ้วมีมาให้นะคะ ที่จับที่เปิดนะคะ ตรงนี้มีที่กันเล็บให้ด้วยนะ เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นรอยขีดข่วนที่ด้านข้างเนี่ยคือไม่มีเลยนะคะ ล้อเป็นล้อกระทะมีฝาครอบมาให้นะคะ ส่วนยางนะ เดี๋ยวเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่ หรือว่าถ้าใครได้สีสวยๆแบบนี้แล้ว ไม่ได้อยากได้ล้อกระทะนะ อยากได้เป็นล้อแม็ก สามารถเปลี่ยนได้ เดี๋ยวจัดให้เลย มาดูด้านหลังกันนิดนึง เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวห้าประตูเนาะ ด้านหลังนี่เป็นสิ่งที่ต้องดูมากๆค่ะ ให้ดูเลย เปิดมาจะให้ดูรอยขอบใกล้ๆ มุมไหนเห็นชัดๆ ที่แสงจะไม่ย้อน เดี๋ยวขอโทษนะ อ่ะ นี่ตรงนี้เห็นชัดๆ ขออนุญาตเอานิ้วลูดฝุ่นออกก่อน นี่นะคะ เห็นไหมรอยอาร์คสวยๆค่ะ เพราะฉะนั้นรับประกันให้เลยนะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้ ถ้าจุดไหนมียินดีคืนเงินให้ลูกค้านะจ๊ะ มา โอ้โห อย่างที่บอกว่ารถยังไม่ได้ล้างจริงๆ เห็นไหม ให้เห็นคราบการใช้งานนะ แต่ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าเดี๋ยวสปาให้นะคะ ถอดเบาะถอดตรงนี้ออกไปสปาให้ทั้งหมด ให้ดูด้านล่างตรงนี้ ชุดปะยางนะคะ อยู่ครบหมดนะจ๊ะ นี่ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่านั่งกันแค่สองคนต้องการที่จะพับเบาะนะคะ ให้เป็นแบบเรียบลงไปก็สามารถพับได้แล้วนะสำสำหรับในตัวนี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะเรียบลงไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนิดนึงค่ะ ฮึบ นี่ ให้ดูห้องเครื่อง คันนี้ ยังไม่ได้มาดูห้องเครื่องนะ แต่พอเปิดมาก็ค่อนข้างที่จะว้าวอยู่ เพราะว่าห้องเครื่องค่อนข้างที่จะสวยนะคะ ร่องรอยการใช้งานถามว่ามีไหมมี แต่ว่าไม่ได้ใช้งานหนักมากนะคะ คันหน้าเดิมๆ ไม่บิดไม่โค้งไม่งอ แผ่นกันความร้อนแผ่นข้อควรระวังพวกนี้ยังอยู่นะคะ รอยอาร์ครอยมาร์คทั้งฝากระโปรงทั้งคานหน้ายังอยู่ครบ น็อตไม่มีการไขนะ แล้วก็ห้องเครื่องค่ะ ไม่มีการไหลเยิ้ม แบตเตอรี่เปลี่ยนให้แล้วนะคะ แล้วก็ของเหลวภายในเครื่องเดี๋ยวดูแลให้ตัวกรองอากาศดูแลให้ค่ะ ราคาคันนี้รอสักนิดนึงเพราะว่ารถเพิ่งเข้าเมื่อคืนนี้เนาะ แล้วเรายังไม่ได้แบบว่าทำราคาออกมาใครที่อยากได้ราคาแล้วนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แค่ หกหมื่นหนึ่งพัน นะคะ เลขไมล์แค่ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะ อยากได้รีบโทรมาหาเนเน่เลยนะคะ ที่ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ย้ำว่าจองแค่ร้อยเดียวนะ ย้ำว่าจองแค่ร้อยเดียว วันนี้ไปแล้วจริงๆค่ะ คิดถึงรถบ้านรถมือสองให้คิดถึงเนเน่นะจ๊ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ